สำหรับวันนี้นะครับเราก็มาต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วเนาะ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงเรื่องของ การที่เรา จะเห็นในสิ่งที่เราต้องการ แล้วเราก็เริ่มทำอะไรครับ เราก็เริ่มเรียนรู้เนาะว่า เวลาที่เราจะทำนั้นเนี่ยเราต้องคิดว่าเราทำได้แล้วเราก็จะประสบความสำเร็จ ไม่มีใครนะฮะที่แบบว่า ประสบความสำเร็จได้นะฮะโดยไม่เคยเห็นภาพตัวเองที่จะประสบความสำเร็จมาแต่ก่อนนะฮะดังนั้นเนี่ยพอเรานึกภาพนึกเห็นมองย้อนไปมองย้อนไปมองย้อนไปแล้วก็ต่อภาพ นะครับเราจำได้นะว่าเราคุยกันเรื่องของการต่อภาพให้จากจุดแต่ละจุดแต่ละจุดเนี่ยพอโยงเส้นเข้าไปเราจะรู้ว่าโอ้ยชีวิตเราเนี่ย ที่มาถึงวันนี้เรามีที่มาทั้งนั้นนะครับดังนั้น เราต้อง เดินอย่างต่อเนื่องเพราะมันก็จะหาจุดใหม่ที่ท้าทายเรา challenge เรานะครับแล้วให้เรานั้นเนี่ยยังเดินต่อไปอย่างต่อเนื่องนั่นเองดังนั้น เรามาถึงกฎข้อที่13นะครับ just do it ททท ทำทันที ลงมือทำ นะ จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับถ้าเราเอาแต่คิด คิด วางแผน แล้วก็กลับไปแก้แผน <laughs> แล้วก็กลับไปคิดแล้วก็คิดแล้วก็คิดแล้วก็กลับไปวางแผนอีกนะแล้วก็เรียนเรียนเรียนโดยขาดสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ลงมือทำ ผมเนี่ยใช้ตัวเองนะครับ ในการที่จะทำอะไรบางอย่างในการ ตัดสินใจว่าจะทำแล้วเนี่ยแล้วเรายังไม่ทำสักทีหนึ่งเป็นไหมครับคุณเป็นเหมือนผมไหมก็คือว่า ก็ว่าจะทำนะ ก็ว่าจะนะก็ว่าจะนะ <laughs> ทำนะไม่ใช่ไม่ทำแต่ก็ยังไม่ได้ทำนะครับผมใช้กฎหนึ่งในชีวิตของตัวเองคือ กฎ5วินาทีเหมือนกับพวกดารานะครับ อันนี้ก็โชคดีมากนะครับผมไปออกกองนะครับกองถ่ายพวกละครพวกเรียลิตี้อะไรพวกนี้นะที่เรา มี The Master FA หรืออะไรต่ออะไรที่เรามีคุณกันกันตาถาวรมาเป็นพิธีกรนะฮะ เวลาผมเห็นเขาจะทำอะไรเนี่ยเขาก็จะเตรียมความพร้อมใช่ไหมแล้วเขาก็จะนับ5 4 3 2 ตึ้ง5 4 3 2 คือกด5วินาที นับไปเลยครับถ้าเราจะเขียนอะไร5นึกในใจนะผมจะนึกในใจ ว่าจะทำว่าจะทำแล้วก็ละเหยลอยชายยังไม่ได้ทำไอ้นี่ทำนี่ นับเลย5กำหนดสมาธิ4 3 2 เชียร์ <laughs> ดื่มใช่ไหมที่ผมทำท่านะฮะเมื่อกี้หลายคนบอกเอ๊ะแกเงียบไปนะอาจจะไม่ได้มองกล้องนะก็คือ5สมมติว่าผมจะดื่มน้ำแค่เอาเรื่องง่ายๆเลยจะดื่มน้ำก็เราก็ยังเยอะนะแม้กระทั่งเรื่องที่เราจะกินจะอะไรเนี่ยนะเราก็ยังเยอะใช่ป่ะลีลาเราเยอะอยู่แล้วปกติ ผมก็จะนับงี้นะฮะ5นับในใจนะ4 3 2 action คือทำ อย่างเงี้ยคือ อยากให้พวกเราคิดแบบนี้เนาะ บางทีเนี่ยเราไม่หาจุดที่เราจะเริ่มต้นไงเราก็เลยแบบ ไปมาเรื่อยๆไปมาเรื่อยๆไปมาเรื่อยๆแล้วเราก็ ทำอะไรต่อไปเรื่อยๆใช่ป่ะเวลาเรานอนน่ะเราจะลุกขึ้นมาจากเตียงอ่ะ นะครับเราก็จะระเหยลอยชายไปเรื่อยใช่ป่ะบางทีเราก็นะนัวเนียกับที่นอนไปเป็นไงครับ20นาทีครึ่งชั่วโมง <laughs> แป๊บเดียวเองนะไอ้นั่นน่ะแป๊บเดียวเองนะแต่ถ้าเราคิดว่าเราจะลุกขึ้นเนี่ยตื่นขึ้นมาเนี่ยเราจะลุกแล้วเนี่ยผมก็พยายามฝึกตัวเองนะใช้กฎ5วินาทีครับก็นับในใจเลยเอาล่ะมันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องทำละ5 4 3 2ลุกเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะใช้กฎ5วินาทีนะฮะในการ ทำนะเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้พวกเรานั้นเนี่ยเริ่มที่ใช้กฎ5วินาทีของเรานะฮะมันจะสุดยอดมากเลยนะ ในกฎนี้กฎที่13เนี่ย มันจะมีคำถามอยู่คำถามหนึ่งนะครับเดี๋ยวพวกเรามาแชทคุยกับผมนะ คุณเรียงชีวิตของคุณอย่างไรถ้าคุณจะ ยิงปืนสักกระสุนนัดหนึ่ง หนึ่ง คือเตรียมพร้อม สองคือเล็ง สามคือยิง คุณเรียงอย่างไรระหว่าง 1เตรียมพร้อม 2เล็ง 3ยิง คุณเรียงยังไงครับ มากดมา1 2 3 3 2 1 2 1 3 3 2 3 1 2อะไรอย่างเงี้ยนะ มาดูกัน มาดูเลย นะครับ มีคนตอบมาว่า พิธีกรคนสัมภาษณ์ของเราบอกยิงไปเลยค่ะ555นะครับ ยิงนะยิงยิงบางคนก็เริ่มมาละเล็งเตรียมพร้อมแล้วยิงคุณเรียงยังไงครับโอ้นี่ฟังกันอยู่ตั้ง100 กว่าคนนะฮะมีส่วนร่วมกับผมแค่ 2-3 คนเอง ช่วยกันเตรียมพร้อมเล็งแล้วก็ยิง ใครอีกครับ มาอีกสักคนหนึ่ง เล็งแล้วก็ยิงอีกสักคนหนึ่งนะฮะที่ ผมตามสัญญา5 4 3 2แล้วยิง <laughs> นะ5 4 3 2ยิง เพราะยังไงเมื่อเราจะยิงเราก็เตรียมพร้อม ยิงไปก่อน แล้วดูผลลัพธ์ ใช่ครับยิงแล้วปังๆค่ะผมอยากจะแนะนำพวกเรานะครับยิงเลยครับ ทำเลยครับ อย่าเอาแต่เล็ง คนที่ตอบว่าเล็งก่อนคือเป็นพวกลีลาเยอะนะฮะ เล็งซ้ายเล็งขวา เล็งบนเล็งล่างสุดท้าย เล็งยังไม่ตรงเป้าต่อให้คุณเล็งตรงเป้าที่ดีที่สุดคุณก็ยังพลาดเป้าอยู่ดี นะครับเพราะฉะนั้นกฎในการ ใช้บทที่กฎที่13บอกว่า ยิง แล้วค่อยกลับมาเล็งใหม่ หมายความว่า พอเรายิงเสร็จเนี่ย เรารู้แล้วเราพลาดเพราะเรายิงสูงเกินไป เราก็เล็งใหม่ กดให้มันเตี้ยลงพอกดเตี้ยลงแม่งเตี้ยไปอีก อ่ะเล็งใหม่แต่ทุกครั้งคือคุณต้องยิง ถ้าคุณไม่ยิง คุณจะมีแต่ลีลาเล็งแล้วเล็งอีกเล็งแล้วเล็งอีกเล็งแล้วแล้วก็เล็งอีกเล็งแล้วเล็งอีกนะครับแต่ไม่ได้ยิง มันก็เหมือนกับคนที่เงื้อง่านะตั้งท่าว่าจะ พวกเราครับ ว่าจะมาแป๊บเดียวเกิดอะไรขึ้นครับตอนนี้ แป๊บเดียวตอนนี้ เข้าสู่เดือนสุดท้ายของไตรมาสที่1สำหรับคนที่มีเป้าหมายที่จะเป็น Elite ในไตรมาสนี้คุณเหลือแค่1เดือน สำหรับคนที่มีเป้าหมายที่จะเลื่อนตำแหน่งเป็น AVP ในวันที่1มกราคมคุณจะเหลือแค่10เดือนเวลาของคุณมันงวดเข้ามาทุกขณะอย่าเอาแต่เตรียมความพร้อม อย่าเอาแต่เตรียมความพร้อม อย่าเอาแต่เล็ง ยิง ยิง กายต้องไปพร้อมกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องหยุดการรอคอย just do it ทำทันที ทำแล้วทำให้มันเต็มที่ ถูกหรือผิดไม่มีใครรู้หรอกว่าสุดท้ายมันจะเป็นอย่างไร ทุกการตัดสินใจของเราในวันนี้ มันไม่ได้บอกว่า เราจะตัดสินใจได้ดีที่สุดแต่เราตัดสินใจได้สุดยอดที่สุดท่ามกลางข้อมูลที่เรามี ท่ามกลางข้อมูลที่เราได้รับท่ามกลางข้อจำกัดที่เรามีในวันนี้ ตัดสินใจ และเมื่อตัดสินใจแล้วเดินหน้าไม่ต้องสนใจที่จะ เราเสียใจกับการตัดสินใจในครั้งนั้น ไม่เป็นไร ตอนนั้นในสถานการณ์ตอนนั้นคือสถานการณ์ที่ดีที่สุดแล้วที่เราเลือกตัดสินใจนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่คุณต้องยอมรับเมื่อคุณทำ ทันทีคือคุณต้อง กล้าที่จะล้มเหลวเราเรียกว่า dare to fail น่าชื่นครับกับความล้มเหลว มันไม่มีอะไรน่ารังเกียจเลยบนโลกใบนี้ ในเรื่องของความล้มเหลวเพราะเรื่องของความล้มเหลว ความล้มเหลวเป็น ส่วนประกอบที่สำคัญของความสำเร็จ มันเหมือนน้ำประกอบไปด้วย H2K <laughs> นะ ถ้าคุณปฏิเสธความล้มเหลวแปลว่าคุณจะขาดซึ่ง องค์ประกอบที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งของความสำเร็จคือความล้มเหลวเพราะความสำเร็จประกอบไปด้วยความพยายามบวกความล้มเหลว ถ้าคุณปฏิเสธความล้มเหลว ต่อให้คุณมีความพยายาม คุณก็จะยังไม่ประสบความสำเร็จเพราะคุณขาดส่วนประกอบที่สำคัญที่สุดคือความล้มเหลวดังนั้นจงกล้าที่จะล้มเหลวครับ กล้าที่จะล้มเหลวถามว่ากลัวไหม กลัวความล้มเหลวไหม ลึกๆนะทุกคนก็มีความหวั่นมีความกลัว แต่เราก็ต้องฮีลตัวเองใช่ป่ะเราก็ต้องรักษาตัวเราเองว่าเราจะทำอย่างไรไม่ให้เรากลัว สมัยที่ผมมาเป็นตัวแทนในอาชีพนี้ ผมก็กลัวครับ กลัวว่า กลัวอะไรบ้างครับกลัวว่าผมเนี่ยจะ